วิชาชาตินามนี้ดีประเสริฐ ทุกสิ่งสรรเป็นเลิศเทิดศักดิ์ศรี ทั้งการเรียนการกีฬาสามัคคี ร่วมน้องพี่รวมใจแต่ไรมา มีวินัยจรรยามารยาทภักดีชาติยึดมั่นศาสนา จงรักต่อองค์พระกษัตรา เทิดคุณค่าศีลธรรมประจำใจ เวลาเรียนเราเรียนเพียรเต็มที่ ถึงเหน็ดเหนื่อยไม่มีความหวั่นไหว เวลาเล่นเราเล่นจนถึงใจ เพื่อนำชัยมาสู่สถาบัน
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติทุกระดับชั้นนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่เสียสละเวลามาร่วมประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ในช่วงแรกนะครับจะเป็นการพบปะของฝ่ายบริหารเพื่อแนะนำแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนของเรา ซึ่งผมขออนุญาตเป็นตัวแทนฝ่ายผู้บริหารในการพบปะกับผู้ปกครองนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเราจะประชุมกันที่อาคารอเนกประสงค์หรือห้องประชุมใหญ่นะครับ แต่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องใช้สื่อเทคโนโลยีนะครับในการพบปะพูดคุยกันนะครับในช่วงที่สองจะให้ทางท่านผู้ปกครองได้พบปะกับคุณครูประจำชั้น เพื่อทราบถึงพัฒนาการของบุตรหลานของท่านเกี่ยวกับด้านสติปัญญา ด้านร่างกาย ด้านสังคม เพื่อหาแนวทางนะครับในการแก้ไขหรือพัฒนาบุตรหลานของท่านต่อไปนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ผมจะพูดถึงแนวทางการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส สิบเก้า นะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้จะยังไม่มีการแพร่ระบาดหรือการติดเชื้อเพิ่มเติมของคนในประเทศนะครับ แต่เราก็ต้องมีการระมัดระวัง ซึ่งมาตรการหลักๆของโรงเรียนนะครับในช่วงที่นักเรียนเดินทางมาโรงเรียนนะครับ ก็จะมีการคัดกรองนักเรียนนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราก็ได้กำหนดจุดคัดกรองต่างๆ ไว้ที่บริเวณหน้าโรงเรียนและข้างโรงเรียนนะครับนักเรียนที่เดินทางมาถึงโรงเรียนจะต้องผ่านการคัดกรองนะครับ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ทำความสะอาดมือนะครับด้วยเจลล้างมือแอลกอฮอล์นะครับ นอกจากนี้ในการทำกิจกรรมก็มีการสวมหน้ากากอนามัยนะครับ นอกจากนี้นะครับโรงเรียนยังได้จัดทำสถานที่นะครับในการล้างมือให้กับนักเรียนในทุกอาคารนะครับสำหรับ การจัดกิจกรรมที่เป็นการรวมตัวของนักเรียนมากๆเช่นการทำกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับโรงเรียนก็จะสลับวันให้แต่ละสายชั้นนะครับมาทำกิจกรรมร่วมกัน ในส่วนของโรงอาหารนะครับโรงเรียนก็ได้ ปรับปรุงโรงอาหารเพิ่มเติมสำหรับน้องนักเรียนป หนึ่ง ขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อลดการแออัดและก็เพื่อสุขภาพอนามัยของนักเรียน การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนั้นนะครับโรงเรียนจะจัดโต๊ะเก้าอี้ โดยการเว้นระยะห่างนะครับจะไม่มีการจัดกิจกรรมกลุ่มหรือการจัดโต๊ะเก้าอี้เป็นกลุ่มให้เรียนทำกิจกรรม ในด้านการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลนะครับโรงเรียนมีนโยบายให้ครูผู้สอนจัดประสบการณ์ให้ผู้เรียนนะครับให้มีทักษะ ทั้งสี่ด้านไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญานะครับยกตัวอย่างเช่นการใช้สื่อวัสดุอุปกรณ์ให้ผู้เรียนได้ทดลองได้ลงมือปฏิบัติจริงนะครับเป็นการจัดการเรียนรู้แบบมอนเตสซอรี่ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนมีทักษะมีความยืดหยุ่นทางด้านร่างกายโดยจัดกิจกรรมในห้องยิมนาสติก การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ในห้องเรียนครีเอทีฟตลอดจนการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์โดยให้จัดการเรียนการสอนในห้องเรียนวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ ในการจัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษาตอนต้นนะครับโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนสาธิตฝ่ายประถมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการ พัฒนาผู้เรียนของเรานะครับให้มีทักษะในการอ่านการเขียนภาษาไทยนะครับและก็ทักษะการคิดคำนวณ ซึ่ง โรงเรียนได้ดำเนินการมา สาม ปีนะครับก็ได้รับการตอบรับจากผู้ปกครองเป็นอย่างดีว่านักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นของเรานั้นมีทักษะในการอ่านการเขียนการสื่อสารภาษาไทยเป็นอย่างดีตลอดจนการมีทักษะในการคิดคำนวณเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันครับ สำหรับในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายนะครับและระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับโรงเรียนก็มีนโยบายให้ครูผู้สอนเน้นให้นักเรียนมีการเรียนรู้และมีทักษะทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่ง ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น จะเน้นให้ผู้เรียนมีการคิดวิเคราะห์ มีการคิดสังเคราะห์ มีการคิดอย่างสร้างสรรค์ ให้ผู้เรียนรู้จักการสื่อสารที่ดีนะครับ ดังนั้นในการจัดการเรียนการสอนในระดับนี้นะครับ จะเป็นการจัดการเรียนการสอนที่อยู่ในห้องเรียนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะให้ผู้เรียนได้เรียนรู้กับคุณครูผ่านผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียหรือสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ YouTube Facebook เป็นต้นนะครับ ซึ่ง คุณครูก็จะมีแนวทางในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ตลอดเวลา และก็ได้ทุกสถานที่นะครับ เพียงแค่ นักเรียนและคุณครูมีการสื่อสารการผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างที่ผมนำเรียนมาข้างต้นนั้นนะครับ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนแบบนี้นะครับ จะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและมีความสนุกสนานนะครับ ได้มีทักษะในด้านเทคโนโลยี ซึ่งโรงเรียนของเราก็ได้พัฒนาห้องสมุดนะครับ เป็นห้องสมุดดิจิตอลให้นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลทางโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ แล้วก็ ในห้องเรียนทุกห้องเรียนนะครับ โรงเรียนจะติดตั้ง ทีวีดิจิตอลซึ่งสามารถเป็นสื่อให้คุณครูของเรานำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ครอบคลุมทั้งโรงเรียน นอกจากนั้นนะครับ โรงเรียนยังมีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับในระบบ ไวไฟ ครอบคลุมทั้งโรงเรียนนะครับ ให้นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลได้ตลอดเวลานะครับในทางกลับกันนะครับ สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นนะครับ นอกจากจะมีผลดีแล้วนะครับ ก็ยังมีผลเสียตามมา เพราะฉะนั้นอยากจะฝากท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ช่วยสอดส่องดูแลนะครับ บุตรหลานของท่านในการเข้าสู่หรือเข้าถึงสังคมโซเชียลมีเดียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์นะครับ การพนันออนไลน์ หรือสิ่งเสพติดออนไลน์ ซึ่งตอนนี้กำลังแพร่ระบาดอยู่ทั่วไปนะครับ ก็อยากจะฝากท่านผู้ปกครองให้สอดส่องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ในเรื่อง การเข้าถึงสังคมออนไลน์ของบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ นอกจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังกล่าวแล้วนะครับ ทางโรงเรียนก็ยังเน้นกิจกรรมที่ฝึกระเบียบวินัยให้กับผู้เรียนนะครับ ฝึกคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นการไหว้ การมีสัมมาคารวะ การมี คุณธรรมจริยธรรมนะครับ การแต่งกายให้ถูกระเบียบ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากท่านผู้ปกครองนะครับ เมื่อเด็กอยู่ที่บ้าน ก็อยากให้ผู้ปกครองได้เข้มงวดเรื่อง การมีระเบียบวินัย การใช้เวลาว่างที่บ้านให้เกิดประโยชน์นะครับ ในด้านการพัฒนาสภาพแวดล้อม และก็การสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้นะครับ ในปีการศึกษานี้โรงเรียนได้พัฒนาและก็ปรับปรุงห้องสมุดของเรานะครับ ให้เป็นห้องสมุดดิจิตอลเพื่อให้นักเรียนได้ใช้ในการสืบค้นสืบค้นข้อมูลนะครับ ในเดือนหน้านะครับโรงเรียนก็ได้รับงบประมาณนะครับในการปรับปรุง ลานกิจกรรมบริเวณหน้าเสาธงนะครับให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของบุตรหลานของท่านนะครับแล้วก็ในเดือนหน้าเช่นกันนะครับโรงเรียนก็ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์หลังคาโค้งหรือว่าโดมนะครับ ครอบสนามฟุตซอลนะครับเพื่อให้นักเรียนของเราได้ทำกิจกรรมต่างๆนะครับมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะขอความร่วมมือกับท่านผู้ปกครอง ก็คือการรับส่งบุตรหลานของท่านนะครับ ปัจจุบันนี้ผู้ปกครองหลายท่านนะครับมารับมาส่งบุตรหลานของท่านด้วยรถจักรยานยนต์ด้วยรถยนต์นะครับซึ่ง ในช่วงนี้นะครับการจราจร บริเวณหน้าโรงเรียนหรือข้างโรงเรียนของเราค่อนข้างจะมีความหนาแน่นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากท่านผู้ปกครองนะครับให้ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบ การจอดรถนะครับของทางโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ในการจอดรถนะครับการขับรถอย่างระมัดระวังนะครับเพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานของเรานะครับ ครับสำหรับการพบปะกับทางฝ่ายบริหาร ผมก็คงจะใช้เวลาเพียงแค่นี้นะครับจะไม่รบกวนเวลาของท่านผู้ปกครองนะครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับอยากจะให้ผู้ปกครองติดตามความเคลื่อนไหวนะครับข้อมูลข่าวสารของทางโรงเรียนนะครับสามารถติดตามได้ที่ทาง เว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วิชาชาติ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับหรือทางเพจ ทาง เฟซบุ๊ก ของทางโรงเรียนนะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับท่านผู้ปกครองอาจจะเป็น สมาชิกในกลุ่มไลน์ของห้องเรียนเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารของทางโรงเรียนได้นะครับ สำหรับการประชุมผู้ปกครองในวันนี้นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการร่วมมือ ของโรงเรียนกับผู้ปกครองนะครับในการพัฒนาบุตรหลานของเราให้เป็นเด็กที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ให้เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติและก็ให้บุตรหลานของเรานะครับสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับวันนี้ก็ขอพบปะกับท่านผู้ปกครองเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
วิชาชาติยังอยู่